กิจทองเย้มนะคะ ตอนนั้นพี่ภารวยเองก็เป็น ภูมิแพ้นะคะ เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นไมเกรน และก็เป็นลองโควิดด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้ประจำอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอโควิด สิบเก้า ก็มาเป็นลองโควิดอยู่สองปีนะคะ ตอนนั้นก็ใช้เสียงไม่ได้นะคะ เสียงก็จะเปลี่ยนไม่สามารถจัดรายการวิทยุได้นะคะ ตอนนั้น ก็หยุดห่างหายไปเลยนะคะสองปี แล้วก็พอได้มาเจอผลิตภัณฑ์นะคะยูอ็อกซี่ ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ จากเดิมพี่ภารวยนะคะ ก็จะ เป็นคนที่หนึ่งนอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืนนะคะสองก็จะตื่นเช้าไม่ได้ เป็นคนแพ้อากาศตอนเช้า มีอาการจาม เป็นหวัดคัดจมูกนะคะ สามนะคะ ก็จะเป็น อาการปวดหัวบ่อยนะคะ เนื่องจากว่าเรา นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าร่างกายเราจะอ่อนเพลียในตอนเช้าๆ พี่ภารวยก็ มีสุขภาพที่ ไม่ดีนะคะ ในช่วงนั้นหลังจากเป็นโควิด สิบเก้า ก็คือลองโควิด แต่หลังจากได้มาทานผลิตภัณฑ์ยูอ็อกซี่นะคะ ทานไป สองเม็ดเช้าหลังอาหาร แล้วก็สองเม็ดก่อนนอนนะคะ ก็รู้สึกว่า สองขวดขวดที่สองนะคะ ก็จะมีอาการที่ ดีขึ้นก็คือหนึ่งเราไม่มีอาการจามตอนเช้าๆ แล้วก็สามารถตื่นเข้าห้องสภากาแฟได้ ซึ่งปกติแล้วพี่ภารวยจะเป็นคนตื่นสายมากๆ ต้องลุกจากที่นอนได้ก็ต้อง แปดโมงเป็นอย่างเร็วที่สุดก็แปดโมงเก้าโมงเช้านั่นเอง แต่หลังจากที่เราได้ทานยูอ็อกซี่นะคะ ก็ตื่นเช้าได้ในทุกเช้า หกโมงครึ่งนะคะ เข้าห้องสภากาแฟได้ ไม่มีอาการจาม ไม่มีอาการเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะทานก็จะแอดมิดโรงพยาบาล หกครั้งนะคะหกครั้ง ครั้งละสองถึงสามวันสี่วันนะคะ ในแต่ละครั้งแล้วก็คลินิกนะคะ ก็หกคลินิกด้วยเช่นกัน ทานยานะคะ คุณหมอก็ เอ็กซเรย์จมูกบ้างส่องกล้องบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ไม่มีอะไรผิดปกติตั้งแต่เสียงเปลี่ยนก็เลยลงความเห็นว่าเป็นลองโควิด แต่หลังจากเราทานต่อเนื่องก็ ไม่ว่าจะเป็นอาการระคายคอเหมือนมีเสมหะนะคะ ก็หายไปอาการนอนไม่หลับนะคะ ตื่นหลายๆครั้งในตอนกลางคืนก็หายไปนะคะ แล้วก็อาการปวดหัวไมเกรนหายไปด้วย อาการเป็นหวัดคัดจมูกบ่อยๆในตอนเช้าก็หายไปนะคะ รวมทั้งคนข้างๆพี่ภารวยนะคะท่านนายกเองนะคะ ก็ มีอาการกรนหนักมาก ก็ตอนนี้ไม่มีอาการกรนนะคะ เป็นหายใจเบาๆไม่ไม่กรนเสียงดังเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ หลังจากที่ทานไป สองปีครบสองปีตอนนี้พี่ภารวยก็ ไม่มีอาการ อย่างที่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการจามตอนเช้าหรือว่าอาการนอนไม่หลับนะคะ จะหลับลึกมากๆ ก็แล้วไม่ต้องเข้า admit โรงพยาบาลนะคะสองปีนี้ไม่ admit โรงพยาบาลสักครั้ง แล้วก็ไม่ได้ไปคลินิกสักครั้งเลยนะคะ ในสองปีนี้ก็ได้สุขภาพที่ดีมากๆนะคะ รวมถึงอาการที่เป็น วัยทองนะคะห้าสิบ ห้าสิบ up นะคะ ก็จะมีอาการวัยทองด้วยนะคะ ในหลายๆท่านรวมทั้งตัวเองนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ อาการหงุดหงิด ก็ดีขึ้นมากนะคะ ก็เป็นผลจากเราที่ทาน ในส่วนของยูอ็อกซี่นะคะ ก็ช่วยเสริมภูมิต้านทาน ลดอาการแพ้นะคะ ล้างพิษปอดดีท็อกตับนะคะ แล้วก็ช่วย ในเรื่องของทำให้หลอดเลือดแข็งแรงนะคะ ค่ะก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ของยูอ็อกซี่นะคะ ก็พี่ภารวย ขอเป็นหนึ่งเสียงที่การันตีว่า ไม่ว่าเราจะไปแนะนำใครที่ไหนนะคะ หลังจากที่เขาได้ทานไปก็ประทับใจ แล้วก็ซื้อซ้ำทุกคนนะคะ ตอนนี้พี่ภารวยเองก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งกระเป๋านะคะ ก็คือจากการที่ เราได้เข้ามาทำธุรกิจ อย่างเต็มตัวอีกหนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจเครือข่ายบริษัทยูมิดี ซึ่งเดิมพี่ภารวยทำประกันก็มีรายได้หนึ่งกระเป๋า ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกระเป๋านะคะ ก็ทำให้เหมือนกับเรามีหลอดไฟเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลอดในบ้านของเราทำให้มีแสงสว่างได้มากยิ่งขึ้นนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะ บริษัทยูมิดีนะคะที่ ได้ผลิตสินค้าดีๆขึ้นมานะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทั้งสี่ท่านนะคะ ท่านซีอีโอณัฐพัฒน์ ก้องพงศธรท่านปรัชญาภาลีนะคะ คุณหมอพีทนะคะ เภสัชกรหญิงรุ่งฟ้าเอกภพวสินนะคะ และขอบคุณที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะ คุณเอกพงศ์ก้องพงศธรนะคะ ท่านก็เป็นคุณพ่อของท่านซีอีโอนั่นเองนะคะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงและก็เป็น กรรมการผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วยนะคะ ทั้งสี่เสาหลักนะคะ ก็ก่อตั้งบริษัทที่ดีขึ้นมา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับพวกเราทุกคนใช้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอ็ม ซี ที่ส่งไมค์ให้เช้านี้นะคะ